ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำภาษาอังกฤษเรื่องการแต่งประโยคนะครับ วันนี้ผมก็จะข้อ 1 เลยนะครับ เป็นคำศัพท์ book B O K book หนังสือนะครับ ผมก็จะแต่งเป็น Do you have a book ครับ D O do Y O U you H A V E have A B O K book แปลว่า คุณมีหนังสือไหม แล้วก็จะตอบตามนี้เลยนะครับ ถ้ามีก็ตอบ I have a book แปลว่าฉันมีหนังสือ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ตอบ I don't have a book แปลว่าฉันไม่มีหนังสือนะครับ ไปประโยคต่อไปกันครับ ประโยคต่อไปเป็น pen P E N pen ปากกานะครับ ผมก็จะแต่งเป็น Do you have a pen? แปลว่า คุณมีปากกาไหม D O do Y O U you H A V E have A R P E N pen ปากกา แล้วก็จะตอบเป็น ถ้ามีก็ตอบ I have a pen แปลว่าฉันมีปากกานะครับ แล้วถ้าฉันไม่มีปากกาก็ I don't have a pen แปลว่าฉันไม่มีปากกานะครับ ประโยคต่อไปครับ ประโยคที่ 3 ก็จะเป็น P E N C I L pencil ดินสอครับ ผมก็จะแต่งเป็น Do you have a pencil? D O do Y O U you H A V E have A R P E N C I L pencil ดินสอครับ Do you have a pencil? แปลว่าคุณมีดินสอไหม เราก็จะตอบครับ ถ้ามีก็ตอบ I have a pencil แปลว่าฉันมีดินสอครับ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ตอบ I don't have a pencil. I don't have a pencil แปลว่าฉันไม่มีดินสอครับ ประโยคที่ 4 ครับ ประโยคสุดท้าย C O M P U T E R แปลว่า computer คอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็จะแต่งเป็น Do you have a computer? แปลว่าคุณมีคอมพิวเตอร์ไหม ผมก็จะตอบเป็นถ้ามีนะครับ ตอบ I have a computer แปลว่าฉันมีคอมพิวเตอร์ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ตอบ I don't have a computer แปลว่าฉันไม่มีคอมพิวเตอร์ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ